สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ในวันสุดท้ายของสัปดาห์วันนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าภาพรวมจะสามารถดึงกลับไปปิดบวกก่อนจบวีคได้หรือเปล่านะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์ก็มีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องไม่มีพักเลยนะนะครับ เมื่อวานเองก็ยังเป็นการปิดพักตัว แต่ว่าก็เป็นการปิดพักตัวแบบปิดต่ำกว่าราคาเปิดอยู่นะครับ ซึ่งก็ยังเป็นการย้ำมุมมองว่าภาพรวมในระยะสั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้ แล้วก็ยังต้องเอ่อมีโอกาสที่จะต้องลุ้นว่ามันจะลงไปปรับฐานที่บริเวณ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับที่มันมีการฟอร์มตัวมาในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนหน้าเนาะ รับกันอยู่ที่ประมาณ อ่า สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ถึงประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขเฉลี่ยคร่าวๆนะครับ โดยรวมเนี่ยการที่มันปิดลบเมื่อวานนี้ก็ยังส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่ เนื่องจากยังไม่มีการปรับฐานให้เห็น แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณจาก ฝั่งแรงซื้อเข้ามาเลยนะครับ ไปดูแท่งวีคกันหน่อยนะครับ แท่งวีคเนี่ยนะครับ แท่งวีคเนี่ยยังคงมีการปรับตัวลงมานะ ซึ่งเป็นการปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะมากกว่าการ rebound ขึ้นไปในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ก็เป็นการปรับตัวลงมา cover แรงซื้อที่เข้ามาสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยถ้าลักษณะนี้ถือเป็นการเคลียร์ volume ที่เข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ก็ ส่งผลให้ภาพรวมในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้ ถ้า week นี้มันไม่สามารถที่จะแบบ วันสุดท้ายไม่สามารถที่จะปั๊มกลับขึ้นไปให้แท่ง week เป็นลักษณะแบบปิดเป็นพักตัวได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าปิดเต็มแท่งอย่างนี้ผมมองว่าสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ แล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน ถ้าจบ week ไปแบบปิดลบแบบนี้นะครับ จบ week แบบปิดลบอ่าลงมาที่แนวรับแปลว่าระยะสั้นในสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้เลย ก็ต้องไปลุ้นในสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะปรับฐานได้หรือเปล่า แต่ถ้าวันนี้มีการยื้อกลับขึ้นไปปิดบวกก่อนจบสัปดาห์ได้ แปลว่า แปลว่ามันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ก็คือแท่งวีจะยังปิดลบอยู่ โดยมุมมองเนี่ยในสัปดาห์หน้าจะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่ แต่ว่าระยะสั้นน่ะเราจะยังได้ลุ้นในเรื่องของการปรับ rebound กลับขึ้นไปก่อน นะครับ ถ้ามันปิดปิดบวกส่งท้ายขึ้นมานะ แต่ถ้ายังวันนี้ยังปิดเป็นพักตัวเล็กๆ หรือมีการปรับตัวปิดลบลงไปด้านล่างได้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ คิดว่าสัปดาห์หน้ายังไงก็น่าจะมีโอกาสที่จะทยอยลงไปต่อได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวโฟกัสตรงบริเวณโซนแนวรับตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุดไปต่ำกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะรอสะสมแรงแล้วกลับขึ้นไปนะสมมติว่าลงมา test ที่โซนแนวรับสีฟ้าๆอมเขียวเนี่ยนะครับแล้วมันมีการ rebound เป็นแท่งสีเขียวนะแท่งปิดบวกกลับขึ้นไปเหมือนวันที่เก้าหรือหรือวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะเอออันนั้นเราก็จะเริ่มใจชื้นหน่อยว่ามันเริ่มมีแรงซื้อดันกลับเข้ามาตรงบริเวณแนวรับแปลว่าแนวรับตรงนี้ยังมีนัยยะสำคัญอยู่นะครับก็จะทำให้ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าลงมาแล้วยังปิดลบ อยู่ยังซึมๆหลุดลงไปเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยผมผมมองว่าเริ่มมีโอกาสที่จะเบรกแนวรับลงไปได้ก็จะทำให้มันสูญเสีย potential หรือสูญเสียความเชื่อมั่นในการปรับฐานในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีการ เบรกหลุดไปต่ำกว่าแนวรับแล้วเกิด panic sell ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ใครจะช้อนก็แนะนำว่ารอให้เห็นสัญญาณในการ rebound ก่อนนะครับไม่งั้นก็จะไม่ต่างอะไรกับเอามือไปรับมีดเนาะแล้ว มันก็จะค่อนข้างที่จะแบกความเสี่ยงเยอะอยู่นะครับยังไงก็รอดูไปก่อนสัปดาห์หน้าอารมณ์เดียวกับทองคำนะทองคำเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นลักษณะของการ wait and see นะครับก็คือรอความชัดเจนจากจากภาพรวมตลาดนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะลงหนัก บี ที ซี เองก็เหมือนกันนะผมมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะ rebound ขึ้นมาได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าในแง่ของอ่าคนจะรอลุ้นปรับฐานเนี่ยสัปดาห์หน้าก็ wait and see ไปก่อนนะครับเพราะว่าอ่ามันถึงแม้ว่าจะลงมาใกล้จุดแนวรับแล้วก็ตามนะแต่ยังไม่มีสัญญาณให้เข้าถ้าเข้าล่ะอาจจะไปเจอจังหวะเบรกหลุดลงไปอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนกันไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ใครที่อยากมาเจอกันในไลฟ์ก็คืนนี้มาเจอกันประมาณสองทุ่มนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคืนนี้ครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.